ศูนย์การทหารปืนใหญ่จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 73 พรรษา 28 กรกฎาคม 2568 เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่สโมสรนายทหารศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพล จังหวัดลพบุรี พลตรีพิศิษฐ ปัญญานะ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ เป็นประธานนำข้าราชการกำลังพลตลอดจนสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาศูนย์การทหารปืนใหญ่ พร้อมด้วยคณะครูนักเรียนโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์สองเหล่าสร้าง ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน 10 รูป พร้อมทั้งร่วมประกอบพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 73 พรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โอกาสเดียวกันนี้ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ยังได้นำข้าราชการกำลังพลและสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาศูนย์การทหารปืนใหญ่ร่วมประกอบพิธีกล่าวคำสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริตเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดินและดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
พร้อมทั้งร่วมกันขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมีและลงนามถวายพระพรต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทุติ
ทั้งนี้เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ในการทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอย่างเป็นอเนกประการเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 73 พรรษา 28 กรกฎาคม 2568 อย่างพร้อมเพรียงกัน ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกตฉาย หัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ
สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสม ดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกร ถวายพระพรเทิดไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว